สวัสดีครับ พีเพนะผมวันนี้ พีเพจะมาแชร์ประสบการณ์รีวิว และก็หลังจากที่พี่ใช้งานเจ้าตัวนี้เกือบจะ หนึ่งถึงสอง เดือน เจ้าตัว TCL สามศูนย์ ห้า จี มือถือสุดคุ้ม ที่พี่รู้สึกว่าคุ้มมากๆครับ กับมือถือเรทไม่เกินตัวนี้ สามพัน พี่ซื้อมา สองพัน กว่าบาทครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อ บางทีของอาจจะหมด พี่ขออภัยด้วยจริงๆครับผมในการสั่งซื้อ แต่พี่จะแนบลิงก์กับมือถือสมาร์ทโฟนที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย คุ้มแบบของพี่ที่พี่แนะนำมาให้เลยคือว่ามันคุ้ม ถ้าใครหามือถือแบบงบไม่แพง สองสามพัน ที่ใช้งานได้แบบดีๆอ่ะ พี่ผมบอกเลยว่าตัวนี้คือดีมาก แล้วก็มีรุ่นที่พี่ใช้งานมา ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ นี่ครับ Realme สิบ ที ห้า จี คือราคาเรท สามพัน กว่าบาทที่คุ้มเช่นกันครับ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้ดีมาก สับทำไมพี่จึงเลือกใช้ ที ซี แอล พี่ชอบสุดคือเรื่องกล้องครับ กล้องหลังสเปคบอกเลยว่า ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้า สิบสาม ล้าน เป็นเลนส์ตัว Wide ด้วย แล้วก็บอดี้ครับ มีความสวยงาม หน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED ซี พี ยู ตัวนี้เป็น Dimensity นะผมตัวนี้ เจ็ดศูนย์ศูนย์ รับขึ้น ห้า จี แรม สี่ จิกสำหรับพี่ก็ถือว่าเพียงพอ หน้าจอโคตรสวย แล้วแบตถือว่าทั้งวันเพียงพอมากครับ นี่ครับ คือพี่ชอบจริงนะ คือตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่คือมันมันโอเคมากสำหรับพี่ครับ นี่ครับ ใครมองหาสำหรับมือถือที่ราคางบประมาณ สี่พัน ห้าพัน พี่ก็จะแนบให้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมากพี่ครับ แนะนำมือถือหน่อย สี่พัน ห้าพัน ตัวไหนดี ราคา หกเจ็ดพัน ตัวไหนดี พี่ก็จะแปะไว้ให้เลยนะครับผม นี่ครับผมที่พี่ใช้งานมาบอกเลยว่า work มาก หน้าจอ Wallpaper ในการปรับก็สวยครับ มีการแบ่งหน้าจอ มีการโคนแอป พี่ผมจะให้ดูว่าในการเล่นเกมเป็นไงบ้าง ซึ่งคนถามมาเยอะมากว่า มือถือ สองพัน กว่าบาทไม่เกิน สามพัน นี้เล่นเกม อาร์ วี ปรับสูงสุดมาลื่นไหม พี่จะให้ดูเลยครับผมว่าเป็นแบบไหนครับผม เกม อาร์ โอ วี อัปเดตล่าสุดที่พี่ใช้งานเจ้าตัว TCL สามศูนย์ ห้า จี กับมือถืองบ สองพัน กว่าบาทนะผม Dimensity เจ็ดศูนย์ศูนย์ รับขึ้น ห้า จี เล่นเกมบอกเลยว่าสุดมาก อันนี้พี่ปรับสูงสุดแล้วก็ลงแรงนะผม ดู ดูครับผมว่ามันแบบ มันจัดการความร้อนและปิงถือว่าจัดการดีมากครับ เป็นมือถือที่เล่น อาร์ วี ตัวหนึ่งที่ดีมากเลยครับ หน้าจอเป็นหน้าจอตัวนี้ พี่รู้สึกว่าเป็นหน้าจอแบบสวยสดงามผม หน้าจอ AMOLED ครับ สีสันบอกเลยว่าไว้ใจได้ อันนี้ลงแรงครับผม ดูครับว่า ถือว่าสุดยอดครับ แบตครับผมตอนนี้ถือว่าแบตถือว่าอึดมากครับ แบตพี่เล่นไปประมาณสัก ห้านาทีแล้วเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าเฉลี่ย สาม นาทีต่อประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบ นาทีครับ ถือว่าโอเคมากเลยกับตัวนี้ ครับ เป็นมือถือที่สำหรับพี่นะใช้งานมาเกือบจะหนึ่งเดือนครับ ผมบอกเลยว่ามันดีมาก คือเรื่อง อาร์ โอ วี บอกเลยว่าสบายครับ จัดการความร้อนก็ถือว่าดีมากครับผมฟังก์ชันต่างๆ ถือว่าเพียงพอครับ สำหรับการใช้ frame rate เนาะจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ขึ้นครับผม ก็ถือว่ารับได้ครับ และทัชของหน้าจอทัชดีมาก เกรดหน้าจอไม่ได้ไก่กานะผมบอกเลย เกรดหน้าจอดีมาก อันนี้ขอชื่นชม ดูครับ
An enemy has been defeated.
พี่ปรับเป็นสูงสุด หกสิบ เฟรมเลยนะครับผมตัวนี้ ดูครับดูดูครับผมว่า
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy ultimate. Ultimate.
อย่างแจ่ม
Double kill.
โหโคตรลื่น เลย
Your tower has been destroyed. Ace. Onslaught.
บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับตัวนี้
Your team has destroyed a tower.
แล้วสีสันของหน้าจอดูมาเห็นว่าสีสันโคตรแบบโคตรแบบดูดีอ่ะ
An enemy has been defeated.
ครับผมแบบพีไปตีบอกผมดูดูเดี๋ยวตีบอกให้ดู
Double kill. An ally has been defeated.
โคตรสุดบอกเลยว่ามันลื่นมาก
Ultimate. Triple kill. An enemy has been defeated. Aced.
มันมีความ smooth ของตัวเครื่องมากนะผมตัวนี้บอกเลยว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานแล้วก็ทัชดีมาก ขอชื่นชมเลยว่าทัชโคตรดีนี่ครับผมว่าจัดการความร้อนดีและทัชดีด้วยนะผมตัวนี้นี่ครับผมได้รู้ว่าในการปรับ P ปรับวันเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆอ่ะปรับต่ำๆกลางๆแล้วเปิดหกสิบเฟรมก็ถือว่าลื่นมากแต่อันนี้พี่แบบสูงสุดของตัวเครื่องนี้เท่าที่เครื่องนี้จะรองรับได้ครับนี่ให้ดูเลยตอนนี้พี่ก็กำลังเข้าไปตัวตั้งค่าผมนี่อันนี้พี่ลงแรงจริงๆนะผมให้ดูว่าในการลงแรงพี่ลงแรงจริงๆนี่ครับดูครับว่าเป็นไงบ้างนี่พี่ปรับเป็นภาพ เอช ดี พี่ปรับเป็นคำว่าสูงมากการแสดงผลพี่ปรับเป็นคำว่าสูงนะผมทุกอย่างพี่เปิดสูงสุดเท่าที่เครื่องนี้จะรองรับได้นะครับนี่ครับ frame rate พี่ปรับเป็นหกสิบบอกเลยว่าเล่นเกมคือดีจริงครับตัวนี้ในการใช้งานครับเป็นมือถือที่พี่บอกเลยว่ามันไม่ได้แบบ สองพัน กว่าบาทถือว่าคุ้มมากครับถ้ามีของแนะนำเลยว่าใครหามือถือที่เอาไว้ปล่อย Hotspot Wi-Fi เวอร์ชันห้า มีการโคลนแอปแล้วก็แบ่งหน้าจอได้หน้าจอสวยกล้องสวยครับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นมือถือที่ตอบโจทย์มากแล้วก็เล่นเกมถือว่าดีครับตัวกล้องเนาะฟังก์ชันที่พี่ใช้งานมาครับบอกเลยว่าสุดมากที่พี่ใช้งานมาหนึ่งเดือนครับตัวนี้บอกเลยว่ากล้องคือดีครับข้างหลังข้างหลังคือ skin tone จะออกในแบบแบบดูง่ายครับผมตัวนี้เห็นไหมว่ากล้องคือดีมากอันนี้ขอชื่นชมเลยเห็นไหมว่ากล้อง กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้า สิบสาม ล้าน เป็นเลนส์ ultra wide ครับ กล้องหน้าโคตรสุดอะดูครับว่าสีสันที่พี่ไปถ่ายมา ซึ่งใช้งานมาเกือบเดือนครับ เล่นเกมดี กล้องดีครับผมตัวนี้ นี่ คือมันดีมากครับ คือสีสันบอกเลยว่ามัน work มาก นี่ พีโคตรประทับใจในการถ่ายเลยอะถ่ายรูปต่างๆ มันโอเคมากสำหรับพีอะ happy ครับบอกเลย เมื่อกี้คือการทดสอบให้ดูว่าเล่นเกม อาร์ วี เป็นไงบ้าง ต่อไปผมมีอ่ะพี่จะขอให้ดูเลยว่าพี่ไปถ่ายรูปมาเป็นสิ่งที่พี่ชอบมากหลังจากพี่ใช้งานมาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ นี่ พกพาไปเที่ยวเยอะครับผมนอกสถานที่ในการใช้งานไปถ่ายรูปทั่วไป บอกเลยว่าตัวนี้กล้องหน้า skin tone ถือดี ดีจริงครับ คุ้มมากราคา สองพัน กว่าบาทไม่เกิน สามพัน อ่ะ กล้องถือว่าใช้ได้ครับผมตัวนี้ นี่ โคตรแบบมันมีความแบบโหปรับ bokeh ดูครับ ดูการปรับ bokeh ครับผมโคตรสุด ปรับ bokeh โคตรสุดเลยบอกเลยว่า bokeh ทำ skin tone ของ bokeh คือดีมากครับเป็นมือที่พี่ยังยกเลยว่ามันคุ้มจริงครับ กล้องหน้ากล้องหลังถือว่าหายห่วงครับดูครับ ในการเก็บ detail ในการออกแบบตัวเครื่องก็ยังสวยงาม ซึ่งพี่ใช้งานมา พี่ผมไม่ได้ติดฟิล์มหน้าจอนะ ซึ่งมันก็เป็นรอยเป็นรอยยากนะครับผมตัวนี้ แต่มีฟิล์มแถมกับกล่องอยู่นะครับ นี่ โหสวยครับ ตัวเครื่อง เวลาโดนแสงตัวเครื่องอย่างแจ่มครับบอกเลย ตัวเครื่องสวยงามมาก นี่ detail ในการออกแบบ นี่ครับให้ดูใกล้เลย อย่างแจ่มครับ สวยจริง แล้วก็มีการสแกนนิ้วมือครับผมบริเวณที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้ผม ซึ่งในการสแกนก็ถือว่าเร็วทันใจดีมากเลยครับผม แค่เราแตะเฉยไม่ต้องกดครับผมปึ๊บแบบนี้ เร็วครับผมให้ดูสดๆเลยว่าพี่ใช้งานมาจริงๆ แล้วมันก็ใช้งานดีครับ เพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูนะว่าใครที่ซื้อไปแล้วมันเป็นไงบ้างสำหรับตัวนี้สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าเป็นมือที่ มันเกินคำว่าคุ้มอ่ะให้พี่ยกให้เลยว่า ถึงแม้ว่ามันใช้งานประมาณหนึ่งปี พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้งานกับเรทราคาประมาณนี้มันก็ยังคุ้มนะ ซื้อไปแบบใช้งานทั่วไปถ่ายรูปฟังเพลงสำหรับพี่ก็ถือว่าโอเคครับ เกินคุ้มครับ ตัวนี้ เพราะว่าพี่ชอบพี่ใช้จริงนะ พี่เอาพกพานอกสถานที่ชั้นทั่วไปนี่ครับคะแนนตู้อยู่ที่สามแสน สามแสนห้าหมื่นจากเท่ามัน ซี พี ยู ที่เป็นซีรีส์หกแปดห้า หรือ หกแปดศูนย์ นะครับผม ของ Snapdragon นะครับ ถือว่าความเร็วดีแล้วก็เล่นเกม Free Fire อย่างเงี้ย ไปเล่นเกม Free Fire มา ปรับสูงสุดก็สบายครับ พับ จี ปรับจนสมดุลก็พอดีครับ แล้วก็เกมกับชิมแพ็กพี่ปรับเป็นคำว่าค่า default บอกเลยว่าเล่นดีมากครับ Facebook ไอ จี ต่างๆ ถือว่าเพียงพอครับ แล้วก็ในการแบ่งหน้าจอที่พี่ชอบมากครับ นี่ครับ คือแบ่งหน้าจอง่ายครับ แล้วก็ ยู ไอ ในการใช้งานของ ที ซี แอล นะ เป็น interface ที่รู้สึกว่าใช้งานง่ายในการค้นแอปในการโคนเล่นเกมต่างๆครับ แบ่งเป็นสองเกมอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้งานหรือว่าจะใช้แอปพลิเคชันต่างๆบอกเลยว่าตัวนี้มันใช้งานง่ายและเป็นมือถือที่บอกเลยว่าคุ้มครับผมสับพีอะยกให้เลยว่า หนึ่งที่พีใช้งานมาแบตก็ถือว่าโอเค ใช้งานมาหนึ่งวัน แบตก็เพียงพอผมในหนึ่งวันที่ชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้นะ นี่ ถือว่าโอเคมากครับ นะผมสำหรับวันนี้ พีเพ ก็จะมาผม พูดประสบการณ์ว่าหลังจากใช้งานมาหนึ่งเดือนแล้วก็ test เมื่อกี้คือ test เกมให้ดูนะครับว่า อาร์ วี เป็นไงบ้างเพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมากว่า อาร์ วี เล่นได้ไหมหกสิบเฟรมปรับสูงสุด ก็เมื่อกี้เลยพี่เล่นให้ดูแล้วนะครับผมในการเล่นเกมเนาะถือว่า มันโอเคมากผมสับตัวนี้เนาะพี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้ผมเผื่อมีของเนาะและพี่จะขอแนะนำเจ้าตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคาใต้คลิปนี้เช่นกันผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ